เดี๋ยวมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างนะคะ ว้าวนกบิน นกแตกตื่น สี่ลำนะคะท่านผู้ชมหัวเรือลาก อีกลำหนึ่งแพให้อาหารปลาบังอยู่นะคะ ว้าว ลำกลางคู่แฝดนะคะสีเดียวกันเลยคู่แฝดคู่แฝด ลมแรงสักหน่อยนะคะท่านผู้ชมลมแรงมากวันนี้ไม่หน่อยอะแรงมากๆเลยค่ะ อ่า เอฟ ซี บอกอยากดูเรือโป๊ะ นี่ไงเรือโป๊ะ อีสลังก็ใส่เสื้อชูชีพ ดีมากๆเลยนะคะ บรรทุกอะไรมาเอ่ยขบวนนี้สีเรือโป๊ะนี่บรรทุกอะไรมาเอ่ยตุ้มก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูคาบก่อนดูคาบก่อนท่านผู้ชม ดูคาบความเปื้อนก่อน ดูยากนะคะเพราะว่าพี่เขาล้างเรือได้สะอาดสะอ้าน บรรทุกหลายอย่างนะคะท่านผู้ชมมีปุ๋ย มีถ่านหินมีปุ๋ยเครื่องอุปโภคบริโภคมีการเกษตรนะคะ มีชาวเรือใครบอกว่าเรือเกษตรมาเรือเกษตรคือเรืออะไรคะเรือเกษตรตุ้มก็ถามอ๋อเรือที่มันมี มันมีถั่ว มันมีถั่วมันมีมันมีข้าวโพด ว้าวพี่หลังหลังพี่หลังฝีมือฝีมือ ฝีมือมากพี่กัปตันถอยหลังกลับเรือเยี่ยม สี่เรือโป๊ะขบวนยาวๆนะคะท่านผู้ชมสี่หัวเรือลากจูงหนึ่งเรือขนาบข้างหนึ่งเรือส่งท้ายนะคะวิ่งกันไปแบบชิวๆส่งท้ายโดย เพชรโสธรนัมเบอร์ห้าค่ะ ว้าวนกแตกตื่นท่านผู้ชม บินกันในว่อนวัดเลยอยู่กันไม่เป็นสุข <laughs> ลมแรงสักหน่อยนะคะท่านผู้ชมลมเข้ากล้องนะคะฝนก็จะตกปลายฝนปลายฝนต้นหนาวนะคะ กระแสลมแรงมากๆวัดพนัญเชิง สะดวกมาเที่ยวอยุธยานะคะท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูงกับ Mae Tum Channel นะคะเห็นแต่ในคลิปแม่ตุ้มมาดูของจริงได้นะคะ มาเจอแม่ตุ้มก็ทักทายบ้างนะคะตุ้มมาวัดแทบทุกวัน น้อยวันที่ไม่มาค่ะฝนลงเม็ดแล้วท่านผู้ชม เห็นไหมปลายฝนต้นหนาว <laughs> ลงเม็ดแล้วค่ะ โปเปะโปเปะแล้ว ว้าวดูนกนะคะท่านผู้ชม ธรรมชาติมอบให้ชาร์จแบตชาร์จแบต <laughs> ทำงานกันมาเหน็ดเหนื่อยทั้งปีนะคะออกมาพักผ่อนบ้างอย่าดูแต่ในคลิปนะคะ อย่าดูแต่ในคลิปแม่ตุ้มอย่าดูแต่ใน YouTube <laughs> มาชมของจริงบ้างก็ได้มาเจอแม่ตุ้มที่วัดพนัญเชิงนะคะแล้วก็ทักทายตุ้มบ้างนะคะ บรรยากาศดีจังเลย ตุ้มขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขบวนเรือลากจูงในแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยานะคะตุ้มปล่อยคลิปให้ท่านผู้ชมชมทุกวันนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับตุ้มได้ เข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายได้อยู่ที่จังหวัดไหนชมอยู่ที่ไหนนะคะมาคุยกับตุ้มได้นะคะ ตุ้มก็เอามือบังกล้องไว้ ลมมันแรงค่ะท่านผู้ชม ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมโอ้ย จะซูมให้ท่านผู้ชมชมสักหน่อยลมมาเป็นลูกเลย <laughs> ต้องคุยอะต้องไม่ได้บ่นคุยค่ะคุย <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ซื้อฉลากกินแบ่งขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆนะคะ รางวัลที่หนึ่งไว้ให้ตุ้ม <laughs> ไปแล้วนะคะกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย